โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มก่อนแล้วกันนะคะทุกคน ก็กดกันหรือยังเอ่ย ถ้ากดแล้วไปดูคลิปไปเลย เย้ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง SwiftieCraftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าวแล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ กลับมากันกับรายการตะลุยเซิร์ฟเวอร์กันนั่นเองนะสำหรับวันนี้นะคะทุกคนบุ๋มก็จะพาทุกคนมาทัวร์เซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะคะ ชื่อเซิร์ฟเวอร์ว่า Minedora นั่นเองนะคะ ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ตั้งแต่เวอร์ชัน1.12 จนถึง 1.16 ขึ้นไปนะคะก็มาดูกันว่าเซิร์ฟนี้จะมีอะไรกันบ้างนะคะทุกคน โดยเซิร์ฟนี้เนี่ยที่จริงเขาจะมีพวกมินิเกมด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้ยังพัฒนาไม่เสร็จนะคะ ก็มี Survival ก่อนอย่างแรกเลย ก็จะพาทุกคนมาดูเซิร์ฟ Survival ของเขากันอะเดินมาที่ตรงนี้สิ่งแรกที่ต้องเจอก็คือจะเป็นในส่วนของกฎต่างๆของทางเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะคะ นี่เลยก็ดูกันด้วยนะ แล้วก็ฝั่งนี้มี nickname ไหนดูซิมีฟรีกับเสียตังค์ซึ่งเราไม่มีตังค์เราก็ต้องใช้ของฟรีไปก่อนนะคะ เอาเป็นไงดีเอาเป็นน่ารัก <laughs> ได้ไหม <laughs> ไหนดูซิได้ไหม ได้ขึ้นแล้วนะคะ แล้วตรงนี้นะคะก็มีให้เลือกเพศ บุ๋มก็เลือกเป็นเพศหญิงไป มันมีอะไรให้อีกอะมีเลส มีเกย์ มีทอม มีชายด้วยนะ แล้วมาที่กันตรงนี้นะคะ จะมีส่วนของ Protect ก็จะมีให้ซื้อนะคะ ตั้งแต่5คูณ5ไปจนถึง100คูณ100นะคะ คือ อุ้ยเดี๋ยวนะ ราคา 150 point จาก 300 เฉพาะช่วงเปิดเซิร์ฟใหม่ oh my god โอ้อันนี้ 50,000 แต่อันนี้ 150 point ก็คือเติมในเว็บเอานะคะทุกคน ได้อยู่นะ ตัวนี้ของออนไลน์นะ บุ๋มกดรับก่อนเลย เพราะว่ายังไม่กดรับสักอย่างเลยนะคะ และตัวนี้ก็มีของฟรีด้วย ก็เก็บไปค่ะ อันนี้บุ๋มก็แอบมาเอาอาหารนิดนึง เพราะว่า <laughs> ไม่มีอาหารนะคะ เดี๋ยวจะตายก่อนเอา โอเค มา ตรงนี้มีอะไรคะเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ Enchant และคุณลุงมีอะไรหรือเปล่า คุณลุงมีอาชีพให้เราเลือกนะคะ โดยที่บุ๋มจะเลือกเป็นประจำแน่นอนบุ๋มจะเป็นคนตัดไม้เพราะมันง่ายที่สุดแล้วนะคะทุกคน ถ้าต้องการเลือกคลิกขวานะคะ นะเรียบร้อยบุ๋มเป็นคนตัดไม้แล้วนะ ไว้ค่ะ เดินเข้าไปดูที่ตรงนี้กันนิดนึง ตรงนี้มีโซน enchant เนาะ มีตรงนี้มีที่ซ่อมของด้วยนะคะ 1,500 โอเค ซึ่งเราก็ไม่มีตังก็ไม่เป็นไร <laughs> โอ้ยตรงนี้มี XP ฟรีด้วย เดี๋ยวขอใส่ชุดก่อนเลยนะคะ ขั้นแรก กดตรึง น่าจะต้องรอ cooldown ของเขานิดนึงนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปกันก่อนดีกว่า เอ้ย ตรงนี้มีอะไรไหมเนี่ย ร้านค้า Enchant เฮ้ยไม่มี <laughs> บุ๋มนี่นะ ตรงนี้มี online card สะสมครบ5ใบพร้อมกับดาบธรรมดา1อันนะคะ มันแลกเป็นดาบออนไลน์ได้ อุ้ย ไม่ธรรมดา มีที่ขุด pickaxe ด้วย มีพวก protect ด้วยนะคะ ได้อยู่นะ และตรงนี้นะคะทุกคนมีเปลี่ยน skin นะ ก็เปลี่ยนได้ตามนี้เลยนะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นในคำสั่งในส่วนของแก๊งนะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวหมดนี่ยังมีบุ๋มพาดูตรงนี้ก่อนดีกว่า ตรงนี้ อุ้ยเดี๋ยวตรงนี้คืออะไร คลิกเพื่อเปิดหน้าเมนู seed เหรอ แล้วเก็บได้ด้วยเหรอ อ๋อ เหมือนเป็นที่มาให้เก็บ seed ฟรีนะคะ แต่พอเราเก็บปุ๊บ มันก็จะต้องรอ cooldown อีกประมาณ 44 นาที หรือว่า 43 นาทีประมาณนั้นนะคะ และตรงนี้ก็มี warp ในหน้า warp ก็จะมีโลกสร้างบ้าน มี 1 2 3 4 โอเค ตอนนี้โลกสร้างบ้านน่าจะมีประมาณ 3 ที่ก่อนนะคะ แล้วก็จะมี hunting หรือว่าโซนล่าสัตว์นะคะ แล้วก็มีสถานที่แต่งงาน ไป quest นะคะ มี shop สุ่มกาชาปอง แล้วก็มี monster PVP นะคะทุกคนประมาณนี้ เดี๋ยว อุ๊ย quest สำหรับมือใหม่เข้าไปดูก่อนดีกว่า ตรงนี้มีอะไรแร่ต่างๆ อุ้ย ใช้ข้าวมันแลกเป็นแร่ได้ ว้าวเมลอน 12 อันมันแลกเป็นเพชรได้นะคะ แล้วถ้าได้ Nether wart มา 10 อัน แลกเป็น emerald ได้ว้าว คือไม่ได้ยากเลยนะคะทุกคนก็ใครที่อยากมาลองทำ quest เนี่ยมี protect ด้วยนะ มาลองได้นะคะ ตรงนี้เลย เป็น quest ง่ายๆสำหรับมือใหม่เนาะ โอเค เดี๋ยวบุ๋มขอวิ่งไปตรงนี้หนึ่งต้นกระโดด parkour มี parkour ให้เล่นด้วยเหรอ <laughs> ลองไปดูหน่อยอุ๊ นี่เป็นไง โอเค มาดูความกากของบุ๋มกันนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะไปไหนต่อ หมดแล้วบ่ เดาเอาอู้ตรงนู้นเนาะโอ้โหไม่ถึง <laughs> เมื่อกี้ทำไมไม่ขึ้นนะบุ๋มก็ไม่รู้นะ แล้วถ้าวิ่งไปฝั่งนี้อ่ะไม่มีอะไรอู้ข้างในมี NPC แต่ยังไม่มี quest นะคะ ไปต่ออู้เดี๋ยวตรงนี้มีอะไร <laughs> ขอแวะมาดูสักหน่อยหน่อยก็มาแล้ว ตรงนี้เป็นที่สำหรับฆ่าสัตว์ หรือว่าเป็นที่ฟาร์มสัตว์นั่นเองนะคะ ก็เราสามารถเข้ามาได้เลยใช่ไหม เราฆ่าได้มาฆ่ายังไม่ได้เหรอ item ไข่1ชิ้น ไปก่อนดีกว่านะคะทุกคนมา วิ่งขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะทุกคนเราไปกันที่ฝั่งนี้กันก่อน ตรงนี้มีศาลาพักใจด้วย เดี๋ยวดูสิศาลาพักใจมีกดทับ sit นั่งได้ หรือว่ากดคลิกเลยนะคะ ก็มานั่ง <laughs> มานั่งรอเพื่อนในเซิร์ฟได้นะคะ โอเค เดี๋ยวไปกันต่อที่โซนนี้นะคะ ตรงนี้มีตลาดโลกนะคะ พิมพ์ AH เพื่อเปิดเมนูตลาดโลก บุ๋มคลิกได้ไหมอ่ะ ได้เป็นไง แต่ว่าตอนนี้มีแค่ lapis มาขายนะคะ อย่างอื่นยังไม่มีมาขายเพราะว่าเป็นเซิร์ฟที่เปิดใหม่ๆ สดๆร้อนๆเลยนะ แล้วฝั่งนี้นะคะก็จะมีส่วนของ Mary Help นะคะคำสั่งในการแต่งงานนั่นเองนะ ก็มีประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อ ตรงนี้มี My Pet Help ทับเพชรเพื่อเปิดเมนูของสัตว์เลี้ยงได้เลย ทับเพชร ปึ๊บ โอเคก็จะมีเมนูสัตว์เลี้ยงใช่ไหมซึ่งบุ๋มไม่มีสัตว์เลี้ยงสักตัวเลยนะคะ <laughs> ก็นั่นแหละมาวิ่งไปต่อฝั่งนี้ยังมีอีกนะคะทุกคน บุ๋มโยนไข่เล่นหน่อยตรงนี้มี top money โอเคก็จะมีบุคคลที่มีเงินเยอะที่สุดในเซิร์ฟใช่ไหม3คนนี้นะคะตรงนี้เป็นคิวโอเค YouTube Streamer นะคะตรงนี้ก็จะมีรายชื่อของบุคคลที่ทำช่อง YouTube แล้วแบบเคยเข้ามาในเซิร์ฟนี้อะไรประมาณนั้นนะคะเขาก็มีของนี่นะสำหรับใครที่แบบ เป็นยศ YouTube นะคะซึ่งทำไมบุ๋มไม่มีกับเขาเนี่ย โอเคไปกันต่อดีกว่านะคะทุกคนตรงนี้นะคะดูซิตรงนี้มี quest ด้วยนะไหนดูดาบ Unlimited นะคะแล้วก็มีชิ้นส่วนโอ้โหดูก็จะมีการแลกอันนี้เป็น แลก quest card ก่อนนะคะแล้วเราค่อยเข้ามาทำข้างในต่อเนาะก็จะมี quest card เป็นแลกของต่างๆได้นั่นเองนะซึ่ง แน่นอนมันเยอะมากนะคะ quest ตอนนี้ก็คือแบบ <laughs> เยอะจริงเยอะจัดเลยตรงนี้โอเคมีนิดหน่อยบางอันก็อาจจะยังไม่มีนะคะแต่ก็เยอะอยู่นะ ถือว่าเยอะเลย จะประมาณนี้นะคะสำหรับส่วนของ quest นะใครชอบทำ quest ก็มากันเลยนะอะไรเนี่ยฉลองเปิดเซิร์ฟ season 2ลด 10% ทั้งเซิร์ฟเวอร์ว้าว 10% เลยนะทุกคน ไม่มาต่ำได้ยังไงเนี่ยโอ้ตรงนี้มีอะไรคะเนี่ย เก็บเงินวันนี้จิตแจ่มใส แลกปลาและชิ้นส่วน <laughs> มีชิ้นส่วนปลาในตำนานเลเวล 5แล้วมันเอามาทำอะไรอีกอะ อ๋อชิ้นส่วนปลาเมื่อกี้ที่แลกมาได้นะคะมาแลกเป็นเบ็ดตกปลา quest ตกปลาอยู่ตรงนี้แสดงว่าตรงที่แรกที่บุ๋มพาไปก็บุ๋มเข้าใจผิดไปเองนะคะทุกคน เดี๋ยวเราลอง warp ไปกันที่ shop อ่ะตรงนี้คือ shop อ่ะเมื่อกี้บุ๋ม วิ่งไปผิดทางเหรอตรงนี้คือ shop <laughs> โอเคฝั่งนี้เป็น shop นะคะทุกคน ไปดูซิตรงนี้มี ATM ให้กดด้วยนะสำหรับใครมีตังค์เยอะๆแล้วเอาไปฝากไว้ในธนาคารนะคะอุ้ย ตรงนี้คุ้นๆจังเลยอ่ะตรงนี้เขาทำเป็น <laughs> ref การสร้างบ้าน SwiftieCraftmer ขอบคุณสำหรับเครดิตนะคะตรงนี้เขาทำเป็น potion นะคะก็เป็นที่ซื้อ potion ต่างๆนะก็มีราคาตามนี้เป็นเงินในเซิร์ฟเวอร์นะคะทุกคน แล้วไปกันที่ฝั่งนี้กันต่อ ฝั่งนี้ไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่านะเดี๋ยวดูก่อน แต่ สงสัยจะมีในอนาคตอันนี้ไงตรงนี้เป็น shop อ๋อสำหรับซื้อบล็อกต่างๆนะคะซึ่ง เราก็จะไปสร้างบ้านเร็วๆนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวขอดูนิดนึงอยากได้ขนแกะมากเลยอ่ะซื้อมาเรียบร้อย500นะคะตอนนี้เหลือเงินแค่500บุ๋มจะซื้ออะไรให้รู้สึกคุ้มที่สุดใช่ไหม <laughs> ดูจากของที่น่าจะซื้อที่สุดตอนนี้ อยากซื้อเป็นอันนี้โอเคตังเหลือ0 บาทเรียบร้อยค่ะ มีอะไรข้างบนบุ๋มเคยวิ่งขึ้นไปเล่นแล้วนะคะยังไม่มีอะไรตอนนี้นะซึ่งตอนนี้บุ๋มมียศนะก็เลยสามารถบินได้นะคะทุกคนในตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวพาทุกคนบินมาดูตรงนี้กันหน่อย ตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของ แมรี่อีกที่หนึ่งที่แบบเขาทำสวยมากและบุ๋มชอบมากนะคะ ตรงนี้ก็จะให้คู่บ่าวสาวมานั่ง ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ผู้หญิงนั่งสีชมพูผู้ชายนั่งสีฟ้าอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็มีบาทหลวงตรงนี้ โอ้โห สวยมากนี่บุ๋มชอบมากนะคะ และอีกที่หนึ่งนะคะ จะเป็นในส่วนของตรงนี้ โซนเติมเงินนั่นเองนะคะ พาลงไปดูนิดนึง แต่ตอนนี้ยังไม่มีการอัปเดตเข้ามานะคะ ทุกคนเขาก็เลยยังไม่ได้เปิดให้ใช้งานเนาะ ก็มีแค่พวกยศที่สามารถซื้อได้ในตอนนี้ แล้วก็มีโปรเทคขนาด 100x100 นะคะ อันนี้ถ้าบุ๋มไม่มั่วเองนะ <laughs> ก็จะมีประมาณนี้ก่อนเพราะว่าเซิร์ฟเพิ่งเปิดเลยนะคะ คร่าวๆภายในตัวของเซิร์ฟเวอร์นี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทุกคนอุ้ยเดี๋ยวนะ ตรงนี้คืออะไร อ๋อลืมมาทุกคนมาดูกันที่สุ่มกันเลยนะคะ ตรงนี้ที่จริงเราสามารถวาร์ปมาได้นะ เราทับวาร์ปเราก็มากันที่สุ่มกาชาปองอะแล้วก็จะมาโผล่ที่เกาะเกาะนี้นั่นเองนะคะ โดยที่ในเกาะนี้นะคะ ก็จะมีที่สุ่มมากมาย เริ่มตั้งแต่กล่องสุ่มเงิน ไม่มีนะคะ บุ๋มไม่มีกุญแจเลย <laughs> แล้วอันนี้ยังไม่ได้อัปเดตเข้ามาแสดงว่ามีแค่กล่องสุ่มเงินเท่านั้นนะคะ ตอนนี้อ่ะ เดี๋ยวลองดูวาร์ปอีกนิดนึง ไปดูสนาม PVP กันหน่อย โอเค วาร์ปมากันที่สนามประลองเรียบร้อยแล้วนะคะอุ้ยแต่ ยังไม่กินอะไรเลยแป๊บนึงโอ้ โห เขาดีดตัวเราให้มันลงตรงนี้ค่ะ เยี่ยม เยี่ยมยอดพระเจ้าจอร์จไปเลย อยากกินอาหารแป๊บนึง <laughs> เผื่อมีคนโผล่มาทำไงเนี่ย ไหนได้ยินเสียงใครกินน้ำเมื่อกี้ อุ้ย อยู่ไหนน่ะ สวัสดีค่ะ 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 แล้วตีนายได้ไหม บุ๋มมีดาบอ๋อเป็นดาบ Master Quest นะคะ ก็สำหรับคนที่ทำ quest นะ และบุ๋มก็ได้ชุดเกราะของ YouTube มาแล้วหลังจากที่บ่นไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็นี่เลย ความพลังแห่ง YouTube ใส่เข้าไป หมวกก็มีนะ เนี่ย <laughs> นี่เซต YouTube ของเรานะคะทุกคน ตอนนี้เลือดแบบมันกำลังขึ้นแบบรวดเร็วมากเลยนะ โอเค โอ้โห วิ่งเร็วด้วยค่ะทุกคน มันวิ่งเร็วเพราะว่าบุ๋มใส่ชุดเกราะ ว้าว <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับสนาม PVP นะคะ เดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าสปาวกันดีกว่า แต่กลับมากันที่หน้าสปาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไปกันมาหมดแล้วนะ อ๋อ ตรงนี้เราสามารถกดวาร์ปมาได้ ที่แรกบุ๋มบอกว่ามันยังไม่เปิดใช้ใช่ไหมที่มันเปิดใช้แล้วนะคะ แต่บุ๋มเห็นอีกที่นึงมันอยู่หน้าสปาวไง อ๋อ แสดงว่าตรงนี้ก็คือเป็นที่จัดงานแบบยิ่งใหญ่ใช่ไหมมาค่ะทุกคนอย่างบุ๋มพาทุกคนไปกันที่โลกสร้างบ้านกันบ้างดีกว่านะ ตอนนี้บุ๋มได้มาโผล่ที่โลกสร้างบ้านเป็นที่เรียบร้อย <laughs> วิ่งเร็วมาก วิ่งเร็วเพราะว่าไอ้นี่แหละทุกคน เพราะว่าบุ๋ม ใส่ชุดไง แล้วแบบ วิ่งเร็ว กระโดดสูงด้วย เอาออกก่อนได้ไหมอะ ใส่แต่หัวเอาหัวออกด้วย โอเคไปแบบธรรมดาก่อนนะคะชีวิตของเรามันดูแบบรวดเร็วเกินไป ตอนนี้ยังทุบไม่ได้นะโอเคเรียบร้อยสามารถทุบได้แล้วค่ะเดี๋ยวเราไปหาที่ทำบ้านสวยๆจากที่หนึ่ง ตรงนี้บุ๋มมียศทำให้บุ๋มสามารถบินตรงนี้ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวขอลองตัดไม้นิดนึงนะ ระบบนี้ค่ะเป็นระบบที่บุ๋มชอบมากเลยก็คือการตัดไม้ท่อนเดียวล้มทั้งต้นนะคะทุกคนพูดอะไรเนี่ยลิ้นพันกันไปหมด <laughs> ไม่ไหวเลยแล้วแต่ละบล็อกนะคะมันจะพยายามรวมเข้าด้วยกันทุกคนดู นี่เป็นไง มันไม่ต้องไปเก็บแบบกระจัดกระจายอีกต่อไปนะคะทุกคนเดี๋ยวเราหาที่ทำบ้านแบบ จำๆสักที่หนึ่ง มาค่ะทุกคนบุ๋มเจอสถานที่หนึ่งที่รู้สึกว่าเราทำอะไรกับมันได้ตรงนี้ด้วยความที่บุ๋มบินได้ด้วยนะคะก็เลยอยากจะมาสร้างอะไรตรงนี้กันสักหน่อยนะ เดี๋ยวขอปักท็อตก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวขอเปลี่ยน shader นิดนึงเพราะว่ากลางคืน shader นี้ไม่ไหวเลย
2,000 years later.
โอเคค่ะทุกคนสร้างบ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็จะเป็นบ้านในเซิร์ฟของบุ๋มนะคะนี่เลยทางขึ้นของเราก็ถามว่าขึ้นตรงไหนก็ <laughs> ยังไม่ได้ทำมาเพราะว่าบุ๋มมียศบินได้ไงก็เลยมีแค่ตรงนี้เป็นฟาร์มนะคะแล้วเดินมาอีกสักพักหนึ่ง เราก็จะเข้ามาสู่ในตัวบ้านนะคะทุกคนตกแต่งก็จะประมาณนี้แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นห้องนอนซึ่งบุ๋มลืมทำเตียงนอนเดี๋ยวขอทำเตียงนอนก่อนแป๊บนึงแล้วกันนะ แป๊บเดียว โอเคอุ้ยทำสองเตียงไปเลยชึบ ชึบแล้วเราก็จะวางเป็นสิ่งนี้ปึ๊บปึ๊บนี่หัวเตียงอะไรอย่างนี้นะก็ไม่รู้จะใส่เป็นอะไรก็ <laughs> ใส่เป็นประมาณนี้ไปนะคะมีกล่องข้างๆนิดนึง นี่เป็นไงชมวิวแบบ360องศา โอ้โหเฟี้ยวฟ้าวก็จะประมาณนี้ค่ะก็เป็นบ้านที่ไม่หลังใหญ่อะไรมากนะโอเคสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นเซิร์ฟนี้นะคะก็สามารถมาลองกันได้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ อ๋อแล้วก็มีวิธีการสมัครอยู่ใต้คลิปด้วยนะคะไปละ